สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีนะครับ ตอนนี้ รถธรรมดาที่ 207 กรุงเทพนครสวรรค์กำลังจะเข้าสถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ น่าจะเป็นรถจากฮิตาชิ 4517 นะครับ น่าจะใช้ริ้วเดิม ใช่ด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบ้านภาชีรถจอดเทียบชานชาลาที่ 9 เป็นขบวนรถ ธรรมดาสายเหนือขบวนที่ 207 กรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์ มีตัวโดยสารเรียบร้อยและขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีชุมทางบ้านภาชีจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารไปอยู่รถดอนยะนางสถานีหนองวิวัฒน์เป็นสถานีต่อไปครับ
ออกแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ น่าจะดูขบวน 8 อีกขบวนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ